คนวันนี้บีก็จะพามาดูไข่ไก่แจ้ของเราอีกนะครับ พอดีบีเห็นแม่เขาเพิ่งโดดลงมาละ โดดมาจากรัง มาลุ้นกันว่าจะได้ไข่ไหม ทำรังไว้แบบให้เลือกเยอะมากเลยนะทุกคน อะ แต่น้องเลือกรังนี้อ่ะ อุ้ย ทุกคน เป็นไข่จิ๋วอีกแล้วว่า ได้สองใบแล้วว่า คืออะไรเนี่ย น้องเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ สองใบแล้วว่า เมื่อวานก่อน เมื่อวานไม่ได้ไข่ วันนี้ก็มาไข่นึกว่าไข่น้องจะปกติ แต่ก็ได้ไข่จิ๋วอีกแล้วว่า เป็นเพราะอะไรอ่ะ ไข่จิ๋วอีกแล้ว เป็นเพราะอะไรคะ ขอความรู้หน่อยสิ